สุดท้ายคือรักเธอหมดใจ แต่สิ่งเดียวที่
ค่อยเดิน ระวังครับ
เดี๋ยว
อ้าวโอ้
อ้าว หลิวมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อกี้น่ะ
อ๋อน้ำขิงอ่ะ ว่าที่น้องเขยมาด้วยนี่ เป็นไงผ่านปะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างอ่ะ
กินให้หมดนะครับจะได้หายไวๆ
ขอบคุณนะคะ
แล้ว แก้วอยู่ไหนล่ะครับ
อยู่ตรงโต๊ะหน้าห้องน้ำอะค่ะ
แหม ดูแลกันเป็นพิเศษขนาดเนี้ยเห็นใจเพื่อนบ้าง มันน่าอิจฉา นะหลิวนะ
พูดเยอะแยะ
น้ำครับ
คุณปวีณไม่ต้องสนใจอะไรที่อู่พูดนะคะ ช่วงนี้นี่เขาขาดยาค่ะ ก็เลยชอบเพ้อเจ้อไปเรื่อยเลย
อุ้ยดูสิ อูเลยพลอยได้คุณประวีนมา take care ด้วยเลย
คุณปวีณนะเขาก็ดีกับทุกๆคนแหละ ไม่เชื่อถามหลิวดูเลย จริงไหมหลิว นะ
อืม คุณวินเขาก็ดีทุกคนจริงๆนั่นแหละ
อุ๊ยเอ้ย
พี่เข้าตาหรือเปล่าครับ
อ๋อ โอเคแล้วค่ะโอเคแล้วค่ะไม่เป็นไร ฮะ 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 ฮะฮะ
ทิชชู่ครับ
ขอบคุณนะคะ
คุณประวีนอ่ะเขาดีกับทุกคน แต่ว่าเขาดีกับน้ำขิงเป็นพิเศษ เห็นปะล่ะ
เออหลิว แล้ว ตกลงเรื่องป้าอ้อยจะเอายังไงหรอ
เร็ว แกหายไปไหนมา รู้ไหมว่าทำคนอื่นเขาวุ่นวายไปหมด รีบกลับไปขอโทษลุงหนุ่มกับพี่บีมเดี๋ยวนี้
ไม่ค่ะแม่ ยังไงหลิวก็ไม่กลับไปบ้านนั้นเด็ดขาด
ทำไม แกมีเหตุผลอะไรถึงไม่กลับ
พี่บีมมันจะปั้มหลิวแม่อยากให้หลิวกลับไปอีกไหมล่ะ
บีมจะปั้มแกอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมแกไม่ยอมไปล่ะ โอกาสดีๆมาอยู่ตรงหน้าแล้ว
แม่เห็นหลิวเป็นอะไรอ่ะ ถึงให้หลิวลดศักดิ์ศรีทำตัวไม่มีค่าแบบนั้นอ่ะ
แกแค่เป็นเมียบีมแกจะตายเลยหรือไง
ใช่หลิวจะตายเลยแหละ แล้วแม่รู้ไว้เลยนะว่าหลิวไม่มีวันยอมเป็นเมียผู้ชายคนนั้นเด็ดขาด
ถ้าแกไม่ยอมเป็นเมียบีม แกลองบอกฉันสิว่าแกมีวิธีไหนที่ช่วยฉันปลดหนี้700,000ที่ฉันติดไอ้หนุ่มมันอยู่
แม่เป็นหนี้ลุงหนุ่ม700,000เหรอ
ใช่ ฉันถึงให้แกมาทำงานใช้หนี้มันไงล่ะ
อ๋อ ที่แม่ส่งหลิวไปอยู่บ้านลุงหนุ่ม คอยยุให้หลิวเอาใจบ้านนั้น ให้หลิวเอาใจบีมเอาใจลุงหนุ่ม แม่ก็แค่อยากให้หลิวเป็นเมียมัน เพื่อจะล้างหนี้แม่ใช่ไหม แม่ หลิวถามแม่จริงเหอะ แม่เคยเห็นหลิวเป็นลูกหรือเปล่า
ถ้าฉันไม่เห็นแกเป็นลูก ฉันคงไม่ต้องไปยืมเงินหนุ่มมาส่งเสียแกเรียน เสื้อผ้าข้าวของทุกอย่างที่แกใช้เนี่ยฉันก็เป็นคนหามาให้ทั้งนั้น ฉันทำทุกอย่างก็เพื่อแก แกยังหาว่าฉันคิดร้ายกับแกอีกเหรอ ฉันทำให้แกขนาดนี้แกเคยเห็นความดีของแม่แกบ้างไหม ถ้าแกไม่กลับไปทำงานกับหนุ่ม ฉันต้องขายบ้านทิ้ง แล้วก็ไปอยู่เป็นคนงานเย็บผ้าที่บ้านปู่แก ถ้าแกอยากให้ฉันทิ้งบ้านที่ฉันเคยอยู่กับพ่อแก แกก็พูดมาเลยแกก็พูดมาเลยสิ พูดมาสิเงียบอยู่ทำไมล่ะ ป้าก็ได้พูดไปแล้ว บีมก็ ช่วยอธิบายให้น้องหลิวเข้าใจอีกทีนะ
ครับป้าอ้อย หลิว คือ พี่ขอโทษนะ พี่ยอมรับผิดทุกอย่าง คืนนั้นพี่มันบ้าไปเองอะ พี่โมโหจนลืมตัว เลยทำอะไรแย่ๆแบบนั้นไป แต่พี่รับรองนะ ว่าเรื่องแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีก หลิวอภัยให้พี่นะ
แล้วบอกให้ปล่อยปล่อยเร็วพี่ไม่
พี่รู้ สิ่งที่พี่ทำไปมันแย่มาก แต่ขอโอกาสให้พี่ได้แก้ตัวได้ไหม กลับไปด้วยกันนะหลิว พี่ขอร้อง พี่จะดูแลหลิวอย่างดีนะ ขอโอกาสให้พี่ อภัยให้พี่นะหลิว